างหน้า
มึงก็ดำอยู่แล้วมึงจะพางทำเหี้ยอะไรไอ้สัส
วันนี้ อันนี้วันนี้วันนี้ผมมาเลือก makeup นะครับ
เว้ย
Day to Impress Day to Impress อยู่
หรือว่า
โอ้ยเหี้ยเอากูเข้าแถวก่อนโอ้ยทหารเลโก้
แม่งทุกคนขาวหมดมีเหี้ยที่ดำตัวเดียวเนี่ยไอ้สัส โอ้โอ้เป็นอะไรยันแม่งมินิโกไอ้สัสป๊าป๊าเปลี่ยนสีผิวให้
เอาไอ้เหี้ยโอ้ยตัวดำๆของกูเอาตัวดำกูคืนมา
เปลี่ยนหมวกกูดิเปลี่ยนหมวกอย่าบู
ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถูกใจกูมากโอ้ยถูกใจเลยอันนี้แหละใช่เลย อ๋ออ๋อเหี้ยกูไก่พ่นแดงเลยสัส
อ่ะ คู่มานี่อึบ คู่มานี่อึบซึ่งอ่าระยะห่างนี้มันจะทำระยะห่างได้โอเค ประมาณช่วง ห้าถึงสิบเลยก็สตัดเนาะ อันนี้จะเป็นการกระจายแบบ เราก็จะสลับไปเรื่อยๆการบุก
เนี่ย มันนั่นคือเอาเวไอ้เหี้ย
เออ
โอเคหมดยังใช่ไหมครับ
หมดละมีคำถามเลยไหม
ผม มีคำถามครับมี
เออ
อ่าว่ามา
คำถามครับบ้านอะถ้ามันวิ่งเข้ามาปาระเบิดลงพื้นนะ
เออ เฮ้ยไม่ต้องห่วงปาระเบิดมันบุกเข้าบ้านกูมีแผนกูมีแผน
เดี๋ยวยี่สิบวิเราเริ่มออกก่อนเลย ไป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  เราจะไปเล่นบ้านไผ่ทองกัน ไอเจ็ดนี่มันแผนที่ในเซียนดูมอนไม่ใช่เหรอ รอบเล่นรอบนอกเราไม่เข้าบ้านไผ่ทอง ทำยังไงดีวะมันตรงนี้คือมุมเราอับมากเราคุมไม่ได้ ถ้าว่าขวามาคือเราซวยหมดริคอน ใครยิง ตัวละตัวละ ปืนลั่น โอ้ยทะเล ไหนๆก็รู้ละ ให้มันรู้ไป งั้นเราไปกันดีกว่าไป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  ลาแม่งเลย โอ้โหไอ้ตัดข้างหน้าเต็มระบบเต็มระบบเลย เอ็มจีดังเอ็มจีดังกัดเข้าไปในตรงไม้ผู้ไม้ทิศซาเวสซาเวสกัดเข้าไปเราไปพัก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  กระจาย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 ปองมานี่มานี่ ไอเจ็ดไอเจ็ดเข้ามาเข้ามา แจ็คพอตไปไอ้เหี้ย ยิงเข้ายามนี่ ไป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 นี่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 อ้อมอ้อมนี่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 
Oh shit.
อยู่อยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเรา กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง ถอยได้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 ถอยกันมาถอยกันมาถอยกันมา ถอยได้ได้ได้ถอยเต็ม ไอ้ปั๊มปั๊มปั๊มถอยได้ถอย ตามมาตามมาถอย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 ตามมาตามมา จอดำไอ้เหี้ย เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เอาได้ได้ เอาได้ได้ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ไอ้ตายยังไอ้ตาลีตาลีตาลีกูหาย ให้ตาย โอเคพวกมึงทำทรงวิ่งกลับไปเดี๋ยวกูโซโล่เอง ตายหนึ่งตายหนึ่ง อย่ายิงตามกูอย่ายิงตามกู มันเล็บแฟงโอเค ดูซ้ายดูทางซ้ายด้วยไอ้เจนมึงตายยัง เดี๋ยวกูดูขวากูดูขวา ตอนนี้มันเหลือกี่คนแล้วตอนนั้นตอนนี้มันตายกี่คน ไอ้เหี้ยมันไม่โดนเนี่ยไอ้ออมเห็นตรงทิศ เสาข้างหน้าโอ้ยเหี้ยไม่มีเห็นไหมเห็นไหมแม่งมันมันจะมันเล็งหัวมึงอะ เอ็ม จี เอ็ม จี เนี่ย ไอ้ข้างหน้ามัน ข้างหน้าเป็น เอ็ม จี ดิเหี้ยกูสู้ไม่ได้ กูสู้ปุ๊บกูตัวแตกเลย กูเห็นน่ะมันเป็น เอ็ม จี อ่ะกูไม่กล้าเข้าอ่ะดิ ตายตายตาย เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนในพุ่งในพุ่งในพุ่งไม่ใช่ในพุ่งในบ้านในบ้านบ้านบ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้ายมีบ้านซ้ายมี ไอเจนเข้าไปแทงหน่อยบ้านซ้ายมีบ้านซ้ายบ้านซ้ายมี ระวังระวังระเบิด เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยกูจะเข้าไปแล้ว ไอเจนมึงเข้าไปคอมแบทแน่แน่มึงเข้าไป ซี คิว บี กับมันดิมึงเข้าไป ซี คิว บี กับมันดิมึงเข้าไป ซี คิว บี กับมันดิ ซี คิว บี ซี คิว บี เอ็นจบแล้วเอ็นอ๋อ
โดนโจ๊กเกอร์แทงตายเออ
เอ็ม วัน มันสู้ประชิดได้อยู่สู้ใกล้ๆได้อยู่ถือว่าดี
อ่ะกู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 อ่ะกูแจกให้
มันมัน
เอ็ม พี สี่สิบ ไปพวก เอ็ม ทอมสันแม่งพวกมึงพวกมันเล่นยาก อ่ะมึงเอา
เออโอเค
ขนาดนั้นมึงเอาเอทีจีไหมกูไหมเฮีย
เฮีย
เอาว่าเจ็ดเจ็ดเอสอาร์สตอมเข้ามาทำไงอ่ะอ่านี่ไงใครมาอีกเนี่ย
ไอ้
ทิกเกอร์วักเนอร์โอ้วัตตาฟ้า
ปาก
เรียนฟิลเรียนฟิล
โอ้ย โอ้ยทำไมทำไมทำไม
โอ้ย
เอ็ม พี สี่สิบ มันมันดูเร้าใจยังวะ
อันหนึ่งตอนนี้คืออาวุธอะมันมันมีคลาสพิเศษสามแต่ทีเนี้ยมันต้องมีอีกนั้นมึงเอา บาบามันก็คือ เอ ที จี แป๊บนึง
เออเอามาเลยมา
เยี่ยหมวกลอยได้เต็มเลยสัตว์
บา
กระสุนปืนไม่ได้
ดูว่า
ไปไปไป
What the fuck
คิงกูให้วันนี้นั่นไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่า เอาไปไป
Holy shit.
โอ้โหเฮีย
โอ้โหโอ้โหมึงเอามาหาคนไม่เองมึงอะ
อันนี้อันนี้กวนตีนไหมอันนี้กวน
อะไร อะไรใครให้อะไรวะ
ว่า
เดี๋ยวไม่ โอ้ย
โว้ what the hell
ตั้งขาซ้ายไม่ได้ด้วยเหี้ย
สั่งได้
ว่าพวกกูไม่ได้มาจากว่าพวกกูไม่ได้มาจากเซาท์นะกูกูมาจากเซาท์ชิคาโกมากกว่าว่ะยี่พวกกูไม่ใช่รัก
เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ใครไม่กินกาแฟนะครับ
เดี๋ยวกูสเปรย์หมดอ่ะ กูบอกเลยเดี๋ยวกูเจอใครกูสเปรย์หมดอ่ะ
โอ้ย ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีพ่อมึงเถอะ
ยี่ดีเป็นม้าเลย
เอ้ยมึงรู้จักปะเอ้ยมึงหยุดยิงปืนกันดิเฮีย มึงมึงมึงเห็นโอบอกว่าโอบอกมีคิงบอลนี่กูโอไฟโอไฟวันมีอะไรเลยโอไฟวันกูมีคิงเดฟไอ้สัตว์เอากูป้ากูถามแค่นี้
เอาครับเอาเอาเลยไปเลยไป
ไอ้เหี้ยมึงเลิกยิงนี่ไอ้เหี้ยฝ่ายตรงข้ามไม่งมันเลย
โอ้โหก
มึงจะยิงกันน้ำเฮียนะหยุดยิง
ู
จานจานกูไม่ได้ยิน
เอาเลยครับสเปคเลย
มึงมึงโอไฟวัน
โอ้เชี่ย
ฟังแล้วไอ้เฮียหูกูดับแล้วไอ้สัตว์
มึงโอบอก โอบอกมีคิงบอลนี่พวกกูโอไฟวันมีคิงเดฟไอ้สัตว์
ขอขอปลา
จะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ได้ว่าข้างๆเธอ